แอดอาร์ตสวัสดีครับ วันนี้อยู่เกม WhiteFlame The Hunter ครับ ตัวเกมเป็นแนว Action RPG ครับ สายโซโล่เล่นยากนิดหน่อยครับผม สำหรับคลิปนี้ครับ ผมรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ งั้นเราไปดูวิธีการเล่นแล้วก็ระบบของตัวเกมกันครับ หลังจากเข้าเกมครับ เราจะเจอหน้าจออยู่ประมาณนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเลือดเนอะ MP แล้วก็ ตัว quest หรือว่าจุดที่เราควรไปรับ quest ครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นบังคับทิศทางซ้ายขวาลงล่างขึ้นบน โจมตีครับผม แล้วก็สลับหรือว่าใช้เวท อันนี้คือกลิ้งเนาะ อันนี้ก็คือกระโดดครับผม ส่วนตรงนี้คือตั้งโล่ เมื่อใส่โล่เนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นวิ่งเร็วครับ อันนี้ก็จะเป็นแผนที่นะ ก็จะแสดงจุดต่างๆ จุดรับ quest จุดบอสครับผม นี่ตรงนี้ก็จะเป็นเข็มทิศครับ นี่แล้วก็จะเห็นเนาะ ตรงนี้ก็จะมีเมนูย่อยครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Diary เนาะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ของ craft ครับผม แล้วก็คือเก็บของแล้วก็ craft ของ ตรงนี้ครับ เนาะ ไม้หินอะไรครับ แล้วก็ craft เป็นธนูเป็นอาวุธต่างๆครับ ไปดูเมนูต่อไปคือกระเป๋าครับ กระเป๋าก็จะมีของต่างๆที่เราได้เนอะ จะมี item พวกที่ drop จากสัตว์ป่าเนี่ยก็จะสามารถเพิ่มเลือดได้ครับ เห็นไหมครับบวกหัวใจเนาะ มี drop กับ use เนาะ นี่ก็เป็นอาวุธครับ อาวุธที่ใช้อยู่จะมีตัวเครื่องหมายนะครับขึ้นอยู่เนาะ ก็สามารถเปลี่ยนได้ค่อนข้างง่ายเลยครับ อันนี้ก็คือเวทมนต์ครับ จะต้องปลดล็อกก่อนนะถึงจะใช้เวทได้ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีการต่อสู้ของเกมกันครับ แล้วก็เห็น monster นะ จุดง่ายๆครับ ก็คือเราก็จะลอบเข้าไปโจมตีด้านหลังของ monster เขาครับ เปิดก่อนได้เปรียบครับผม แต่ถ้าเกิดเขาเห็นแล้วเนี่ยก็ตีให้ครบชุดครับ แนะนำให้ใช้อาวุธที่เป็นอาวุธเล็กๆครับ มันจะทำให้ damage การตีเนี่ยไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่ามันจะทำให้เราตีได้ต่อเนื่องครับผม หลักของ monster ครับ เวลาเขาโดนเราตีกระเด็นเนี่ยเขาจะตีเรากลับทีนึงนะ แล้วก็แค่ออก แล้วก็รอให้เขา หยุดตีแล้วก็เข้าไปครับ ทุกตัวทำได้เหมือนกันหมดนะครับ ยกเว้นพวก monster ระดับบอสนะเขาอาจจะมี skill ที่ค่อนข้างต่อเนื่องเยอะครับ เพิ่มเติมนิดนึงครับ เกมนี้สามารถใช้ธนูได้นะครับ เดี๋ยวผมลองใช้ธนูให้ดูเนาะ ขี่เมฆได้ครับ เพื่อความรวดเร็ว ดูครับ แต่ก็อย่างที่บอก damage จะค่อนข้างเบาครับ เนี่ยเราจะเห็น damage เนาะ อาวุธก็จะมีค่าพลังของอาวุธนะครับ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นเตือนว่าใกล้จะตุยแล้ว อาวุธใกล้แตกนะ แล้วก็ drop ไปเลยครับผม แล้วก็ไปเก็บใหม่ สำหรับ monster เนี่ยก็จะมี drop อาวุธ drop ของใช้ drop ของ craft ต่างๆเนอะแล้วแต่ประเภทครับผม วิธีการเล่นก็จะอยู่ประมาณนี้ครับผม ก็คือบนแล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆครับ นี่ ครับ แล้วก็ใช้เมฆเนาะ เดินได้ไวขึ้นอุ๊ย ต้องไปรอบด้านหลังเขาหลังเขาอยู่นี้ โอเค เดินไปช้าๆครับช้าๆตบตบต้องบอกตัวนี้ค่อนข้างเก่งเลยครับเขาตีผมประมาณ2ทีตุยแล้ว เห็นไหมครับ เกือบตุยครับผมเลือดติดหลอดแล้ว มีไอเทมเพิ่มเลือดไหมหนอวิธีกดไอเทมก็ใช้ตรงนี้เลยก็ได้ครับหรือว่าจะกดตรงนี้ก็ได้เนาะ นี่ครับแล้วก็ใช้แต่ตอนนี้ผมไม่มีไอเทมเพิ่มเลือดครับ วิธีที่ดีที่สุดคือ save ตัวละครเราเนาะ เดี๋ยวผมกลับไปที่จุด save ของเราก่อน ผมยังไม่ได้ใช้เวทมนต์เนาะเดี๋ยวผมใช้เวทให้ดูครับผม เวทเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการอัปเกรดของเราเนาะ นี่ครับ ก็มาพักผ่อนที่จุดกองไฟครับเลือดก็จะเต็มเนาะแล้ว monster เนี่ยก็ respawn หมายถึงว่าก็จะเกิดใหม่ครับ แล้วก็ดูนะถ้าอัปเกรดได้ก็อัพครับ อาวุธผมแนะนำครับเดี๋ยวผมลองเรียนเวทไฟเนาะ unlock เวทวิธีการใช้เวทก็ค่อนข้างที่จะง่ายครับ เดี๋ยวลงจากเมฆก่อนครับแล้วกดตรงนี้ครับมันจะมีเลือกเมฆเลือกเวทเนาะไม่ใช่เลือกเมฆ ผมเลือกเวทไฟครับลองดูเดี๋ยวผมใช้เวทไฟดูครับ ตูม กิ้งหลบก่อนครับผม ถ้าเรารู้ movement ของศัตรูเนี่ยมันก็จะยิ่งง่ายครับผม เนาะอย่างที่บอกก็คือ เขาเป็นธนูครับเราต้องล่อออกมาเนาะ มาตีผมทีเดียวเกือบตุยเลยเนี่ย เอ้ายิงไม่ถูก ไม่ยอมตี โอเค นี่ก็จะเป็นวิธีการเล่นเนาะ จริงเวทเนี่ยมีค่อนข้างหลายเวทนะที่ผมเปิด ผมมีเวทพื้นที่ไฟด้วยเนาะ อันนี้ MP ไม่พอแล้ว นี่ครับนี่ก็จะเป็นวิธีการเล่นเกมตรงนี้เนาะก็พักผ่อน งั้นเดี๋ยวเราไปลองดู boss fight กันครับ ก่อนที่จะไปดูบอสครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการ คราฟไอเท็มกันครับผมมีไอเทมแล้วเนาะ เดี๋ยวผมลอง craft ค้อนยักษ์แล้วกันนะ full slot ละเดี๋ยว full slot เราก็ต้องทิ้งอาวุธที่ไม่ได้ใช้ก่อนครับทิ้งธนูแล้วกันครับเพราะธนูเนี่ยค่อนข้างจะเบาครับผมแนะนำใช้อาวุธติดตัวไปก็ได้ครับเพราะว่าธนูเนี่ยเราต้องรอเป็นธนูหลังๆนะ มาดูวิธีการ craft ของตัวเกมนี้กันครับผม กด ขวานดีกว่า ค้อน นี่ครับ แล้วก็จะได้อาวุธ ค้อนยักษ์มาแล้วครับผม นี่ โอ้ ตีค่อนข้างแรงอยู่ครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูบอสกันครับผม เรามาถึงหน้าห้องบอสแล้วครับงั้นเรามาดูบอสกันครับผม โอ้โหเพิ่มมาถึงก็เปิดตีเลยครับ เดี๋ยวเราดูการโจมตีของเขาก่อนว่าประมาณไหนครับก็มียิงเลเซอร์เนาะ หลังจากยิงเลเซอร์ก็มียิง บอลติดตัวครับผมหลังจากนั้นเขาจะโดนยิงแล้วก็หยุดเนาะถ้ากับว่าเราจะตีเขาได้แค่จังหวะที่เขาโดนเลเซอร์ยิงแล้วหยุดครับผม โอเคก็ใช้เมฆวิ่งหนีไปวนๆครับผม เขาโดนนี้หยุดหนึ่งละแล้วก็สอยเลยครับ โอ้ถ้าพลาดทีนี้ถึงกระตุยครับผม ต้องบอกว่า boss fight เกมนี้ monster ก็เก่งนะครับผม boss fight เก่งกว่า โอ้โหเลือดเราได้ติดนึง วนครับถ้าไม่มีเมฆนี่ผมบอกเลยว่าลำบากครับแต่เมฆเนี่ยได้จากด่านแรกๆเลยครับผมค่อนข้างง่ายเนาะ ผมว่าผมเปลี่ยนอาวุธดีกว่า ไป อาวุธตีไวน่าจะ work กว่าครับ แต่ไม่ต้องกลัวครับถ้าเราตุยขึ้นมาเนี่ยเราก็กดดูโฆษณาเพื่อ ลด ค่าพลังเนาะ เอาวิ่งบนครับผม ก็ต้องใช้สมาธิแล้วก็เวลาเหมือนกันนะ เกมนี้พูดเป็นเล่น โห เลยเขาลดไหมเนี่ย ผมโดยทีน่าจะตุยแล้ว เอา สร้างเวท เดี๋ยวเราเปลี่ยนเวทก่อนดีกว่าเป็นเวทสายฟ้าครับ โอ้โหไม่ถึง ต้องก่อนเราจะสู้บอสตัวนี้ได้ผมคิดว่าเราต้องอัปเกรดตัวละครค่อนข้าง ที่จะสูงเลยล่ะครับ โหลดกระจึงนึง <laughs> น่าจะยากครับผม อันนี้ก็จะเป็น Game play เนาะเดี๋ยวผมลองโดนนี่ โอ้โห ทีเดียวตุยครับผม แต่อย่างที่บอกครับ สมมติถ้าเราตุยขึ้นมาเนี่ย เราจะเสียคะแนนหรือ EXP ที่เราเก็บได้จาก monster เนี่ยไปทั้งหมดนะครับ แต่ว่าถ้าดูโฆษณาเนี่ย เราจะเสียไปแค่ครึ่งหนึ่งแทนเนาะ ถ้า skip เนี่ยคือเสียทั้งหมดครับ นี่แล้วก็จะกลับมาจุด save ล่าสุดครับผม อันนี้ก็จะเป็น gameplay เนาะวิธีการเล่นแล้วก็การต่อสู้กับ monster แล้วก็เป็น boss fight ให้ดูครับว่าเกมนี้ บอกเลยว่าค่อนข้างยากหรือว่ายากเลยแหละครับผม งั้นเรามาสรุปภาพรวมของเกม WhiteFlame: The Hunter ครับผมตัวเกมเป็นแนว Action RPG เนอะผมคิดว่าเกมเนี่ยมันเป็นเกมเล่นที่แบบเล่นคนเดียวเพลินๆนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างที่จะยากเนอะต้องใช้เวลาแล้วก็เทคนิคเลยพอสมควรนะเพราะว่าอาจจะดูจาก boss fight ที่ผ่านมาผมรู้เลยว่าเกมนี้ต้องใช้ระยะเวลาในการฟาร์มทรัพยากรเนี่ยเพื่ออัปเกรดตัวละครเราค่อนข้างเยอะครับผมสมมุติถ้าใครที่ชอบเล่นเกมแนวนี้ก็ลองได้ครับมีใน Android แล้วแต่ว่า iOS ยังไม่มีนะครับผมกราฟิกเนี่ยก็ปรับได้สูงกว่านี้อีกนะครับแต่ว่าผมเนี่ยปรับค่อนข้างกลางๆ หรือว่าต่ำไว้นะครับไม่ได้ปรับสูงมากเนาะจริงๆถ้าปรับสูงหมดเนี่ยค่อนข้างที่จะเรียกว่าสวยได้เลยครับผมถ้าใครชอบเนี่ยก็ลองโหลดเล่นได้ครับผมแต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบเนี่ยดูคลิปแล้วรู้สึกเฉยๆก็อาจจะข้ามเกมนี้ไปเลยก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกันในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ